ได้แล้วครับ ผลงานที่อูดครับโอ้ ย่างมาแล้วกะ
นี่แต่สิแลนนะครับ
ตายแล้วบ่น่ะยังไม่ตายเด้
บ่ทันตายครับยังเหยียดอยู่
เอาไปเลี้ยงที่ละสบตายกะ
อยู่อย่างนี้
<laughs> เพิ่นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดหัวนะ
พญานาค พญานาคดิ้นแล้ว
มัน
เออ
วัน
เฮ็ดแล้ว
หำเต็มก้น
มัก เบิดทึก
เราว่าเออเอออยากแล่นปะเฮาเลย
เออ
น้อยงูเห่าบ่เฮาวะ งูเห่าไปกินสัตว์
เออมันดังอื้อเอ็งมาฟังไปบังไม้พี่ช่างดังคือ
ค่อยว่า
ได้ยินอยู่
เออ
ค่อยว่าจดพรบ่ได้
ว่ามันดัง
เออ
อืม
ว่ามันดังทางมอนั่นนะ
เออ ว่าแม่นบ่หมาว่ะ
น้าไผว่าควันก็บ่คือบ่ออกมาแต่เก่าก็ควันบุ้มบุ้มออก เนี่ยก็บ่ถึงเนาะอ่ะใส่ถุงน้ำนะ นะ
นะ จิบแล้วข้อยก็จิบมาแต่พุ่นละพอซะก่อนไปโค้งมาพุ่นแล้ว
โอ้ แต่พอมันจะ
ขอบคุณครับปู
แสดงมันอั้นเนาะ ตอนอันนั้นน่ะมันอั้นเนาะ
ขอบคุณนะปูขอบคุณนะครับยามใดได้ยามนั้น อูดในนี่นะ บ่